ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการเกาะกระแสตามเทรนด์ทองนะครับในค่ำคืนนี้ก็คือจับตา FED นะครับส่งสัญญาณดำเนินนโยบายทางการเงินของทางสหรัฐนะครับผมในวันที่ 22 นะครับสิงหาคม พ.ศ. 2568 นะครับก็ ต้องบอกว่านี้เดือดพอสมควรนะครับภาพเนี่ย ของทอง ลงมาแรงกว่าที่คาดนะครับเพราะตอนเช้าเนี่ยเราแนะนำ short แบบ 3,335 นะครับแล้วก็ให้ทำกำไรประมาณ 6 จุดแถว 3,329 ไม่รู้ใคร ได้กันมาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครถือเก่งกว่าผมเนี่ยใจแข็งกว่าผมนะครับผมก็คือถือ short มายาวๆเนี่ย ผมว่ากำไรอย่างน้อยก็10เหรียญเนาะนะครับน่าจะได้10เหรียญนะครับหรือ ขิงกันหน่อยขิงผมหน่อยนะครับว่าใครได้กำไรนะครับมากกว่า6เหรียญนะครับบอกผมมาหน่อยนะครับว่าเฮ้ยฉันกำไรมากกว่าที่คุณให้นะเป้าฉันลงมาเยอะกว่าก็ผมดีใจด้วยทุกท่านนะครับผมแต่ว่าณตอนนั้นที่ผมมองจริงๆอ่ะคือมันเป็นแนวรับสำคัญเนี่ยตรง 3,329 ซึ่งมองว่าหลุดอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวเรามองภาพทางเทคนิคก่อนเนาะว่ายังไงก่อนนะครับในภาพของทางเทคนิคทอง นะครับลูกค้าจะเห็นว่าในรูปแบบของทองเนี่ยณปัจจุบัน ราคาเขาอะมันชัดเจนมากก็คือ1มีโลใช่ไหมนะครับโลแรก โล2นะครับผมโล2คืออันนี้ โล2และก็โล3ชัดครับ ชัดไม่มีอะไรจะชัดกว่านี้แล้วนะครับก็คือว่ามันลงต่อ แต่การลงที่ผมบอกนะว่า ลูกค้าต้อง ดู แนวรับด้วยไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตา short อย่างเดียวถามว่าณปัจจุบัน short ได้ไหมไม่ได้ครับ ถ้า short คุณควรต้อง short ตั้งแต่เมื่อเช้าที่เราบอกกันนะครับผมแล้วก็การลงแบบเนี้ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่ก็คือว่า ถ้าเราตีเทรนระยะสั้นๆของทองคำ สิ่งที่เราจะเจอก็คือว่า เราจะเจอภาพประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ภาพแบบเนี้ย สิ่งที่ตามมาคือ ท่านจะเห็นว่าเห็นไหม มัน ผมว่าถ้าผมตีอีกแบบนึงอ่ะตีจากด้านบนอาจจะดูไม่ดีพอตีจากด้านล่างจะเห็นชัดขึ้น นี่ ประมาณนี้ ถ้าตีจากด้านล่างเนี่ยปรากฏว่าการที่เป็น slope ลงของทองคำรอบเนี่ย มันจะติดแนวรับเนี่ยแถวโซนนี้ครับ ก็คือแถวโซนของ 3,300 เหรียญ หมายความว่า คืนนี้มีโอกาสลงแบบนั้นนะ แต่ถ้าลง 3,300 เหรียญเนี่ย นะครับก็ต้องบอกว่า เราต้องตัดสินใจบางอย่าง แต่ผมให้แนวทางก่อนนะครับณตอนนี้ผมขอดูแนวทางแบบ ระยะยาวเราตอบว่าเฮ้ยมันมีโอกาสลง 3,300 แต่จะซื้อไหมขอดูราย4ชั่วโมงครับ 4 ชั่วโมงบอกว่าโอ้โหพี่อย่าเพิ่งซื้อเลย ราย4 ชั่วโมงบอกพี่อย่าเพิ่งซื้อ เพราะว่าน้องทอง ยังลงไม่จบ จะเห็นว่า ราย4 ชั่วโมงบอกเหมือนกันนะครับ ทำโลใหม่ตลอดยกโลไม่ผ่านไฮยกไฮไม่ผ่านไฮเดิมแล้วปรับตัวลงมันบอกว่า คืนนี้ลงแน่นะครับ 3,300 ถามว่าแล้วราย30 นาทีบอกไง เฮ้ย ราย30 นาที มันแปลก แปลกนะแปลกๆบอกเลย นะครับถามว่าแปลกยังไงอ่ะพี่ คือมันเป็นขาลงจริงนะ แต่ มันเริ่มมีสัญญาณของการกลับตัวคือความเป็นไปได้ของมันในรอบนี้ อาจจะ1นะครับพอ rebound ขึ้นมาไม่ผ่าน high เดิมลงต่อ เป็นอย่างนี้ก็ได้หรือ rebound ขึ้นมานะครับ ปุ๊บทะลุ อันนี้ขอเป็นอันล่างขอเป็นสีแดงเนาะ อันบนขอเป็นสี อันล่างสีแดงอันบนสีเขียวนะครับ คือถ้าภาพแบบนี้ถามว่าเราจะลงทุนยังไงในระยะสั้นๆ30 นาทีมันบอกชัดเจนครับว่าตอนนี้เป็นขาลงใช่ แต่อยู่ในช่วงของการ rebound แล้วการ rebound ในช่วงนี้เราจะเห็นภาพนี้ นี่ พอเห็นภาพนี้เสร็จปั๊บเราขอประกบ เห็นแล้วไหม เห็นว่าหนึ่งเลยเนี่ยถ้า short ตรงนี้ไม่ใช่คำตอบ นะครับเสียง ลืมเอาไมค์เข้าปาก นะครับเสียงชัดขึ้นไหมนะครับเพราะเมื่อกี้ไมค์ไม่ได้วางข้างๆตัว นะครับ อึ๊บ สักครู่นะ โอเค อ่ะ กำลังจะบอกว่าณเวลานี้ทองมัน rebound ทองมัน rebound นะอยู่ในช่วงของขาลงจริงครับแต่ rebound ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าอยากจะ short จังเลยอะพี่ short ตรงไหนได้บ้าง อย่างนี้ครับถ้าลูกค้าจะ short วันนี้นะครับแถวๆ 3,329 น่าสนใจ แต่ stop ไกลไหม stop ไม่ได้ไกลครับ3 3 3 3 3,333 ครับคือ stop เราเผื่อหน่อยนึง ฉะนั้นคืนนี้เล่น short ได้ครับ rebound 3,329 stop นะครับอยู่ที่ 3,333 ถามว่าการลงแบบเนี้ยเราจะรอแบบทำกำไรรอบไหน 3,322 ครับเท่ากับเรามองรอบนี้ประมาณสัก7 เหรียญ ไหวไหมนะครับถ้าได้2ไม้เนาะเช้าได้6คืนได้7นะครับก็13เหรียญผมว่า13เหรียญก็ฟินนะ ประมาณ13เหรียญก็ประมาณ300กว่าบาท ไม่ได้น่าเกลียด นะครับแล้วก็คุณทอดมันกุ้งนะครับก็มาคุยกันเนาะว่า โจมพาเวลมา3ทุ่มทำมา5ทุ่ม ไอ้ทำมันน่ากลัว คือถ้าในมุมผมอ่ะมันจะขึ้นเพราะทำนั่นแหละมันไม่ได้ลงเพราะทำมันหรอก คือสิ่งที่ผม สนใจก็คือว่าทรัมป์มีคนอารมณ์พาไปผมว่าเขาน่าจะคุยเรื่องของการที่ รายงานเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครน คือถ้าเกิดรายงานดีทองไปลงนั่นแหละ แต่กังวลด้วยที่ว่าพอโจมพาเวลคุย3ทุ่มทรัมป์อาจจะแตะโจมพาเวลนิดหน่อย มันทำให้คาดการยากนะผู้ชายคนนี้ที่ชื่อทรัมป์เนี่ย นะครับถ้าในมุมผมมาเล่นสั้นๆ rebound 29เนาะนะครับ stop 33ด้านล่าง 3,322 กับ 25 ก็ได้ครับไม่ต้องรอลึกขนาดนั้น ก็เล่นแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็พยายามเล่นจบภายใน3ทุ่มเนาะ นะครับเพราะเดี๋ยว โจโรพโยมาผมว่าน่าจะลงต่อแต่ทรัมป์มาไม่รู้คือถ้าในมุมผมถ้าเล่นสั้นอ่ะควรเล่นจบก่อนทรัมป์มาควรเล่นจบก่อน5ทุ่ม แค่นั้นพอเลย นะครับ โอเคทองเอาประมาณนี้ก่อนในทองไทยทองโลกนะครับ ทองโลกคือ ในระยะยาว มองติด 3,300 ถ้าลูกค้าอยากซื้อ 3,305 น่าสนใจ stop 3,300 แล้วก็อันนี้คือสิ้นนี่คือสิ้นวันนะในวัน 3,295 นะครับเผื่อไว้หน่อยนะเผื่อไว้5เหรียญ นะครับ โอเคและมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ลุ้นนะครับดอลลาร์จะหล่น3ทุ่มนี้อยู่ไหมหรือควรจะปิดไปเลย เอ้า เราคุยว่าให้ปิดไปแล้วเนี่ย แปลกแฮะ แป๊บนึงนะ อันนี้คือลูกค้าโดยตรงเลยนะครับของทางบริษัทเลย นะครับ ลูกค้าโดยตรงของทางบริษัทเลยก็เลยให้คำแนะนำเป็นพิเศษนะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือกลุ่มลูกค้าที่มาสัมมนาวันที่19นะครับใครที่มาสัมมนาก็จะมีไลน์แบบกลุ่มแบบพิเศษนะครับทำให้ผมอ่ะไม่ค่อยได้ว่างคุยกลุ่มใหญ่ นะครับเพราะกลุ่มเล็กอ่ะคุยกันค่อนข้างเยอะอันนี้คือ Exclusive สำหรับเฉพาะคนที่มาฟังสัมมนานะครับ เพราะว่าถ้ามาสัมมนาเนี่ยมีแค่12คนคุยกันเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่า ให้เฉพาะคนที่เป็นลูกค้า CAF เท่านั้นนะครับต้องบอกก่อนว่าคุยได้ส่วนตัว นะครับผมเลยไม่ค่อยว่างไง เลยงานเลยยุ่งๆหน่อยช่วงนี้ นะครับ โอเค ส่วนระยะที่ผมบอกยาวๆอ่ะ รอ 3,300 นะครับรอ 3,300 โอเค อ่ะ ส่วนค่าเงินบาทเอาไงดีนะครับ ถ้าเงินบาทเนี่ยณเวลานี้นะครับที่เราคุยกันอยู่ค่าเงินบาท เงินบาทขอดูรายวัน เงินบาทรายวันโอ้โหยืนสวยไหม ที่เราบอกว่าย่อลงมาไม่หลุดแนวนี้กลับขึ้นไปต่อแบบที่เราคุยกันไปนะครับ ว่า ตัวของบาทอ่อนต่อแต่ผมมองว่าทำกำไรนะ คือควรทำกำไรเลยครับเพราะจริงเมื่อเช้าเราคุยว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย ขึ้นไปแต่แถวไฮเดิมแถว 3,032 บาท 67 ตังค์อ่ะต้องระวัง คือเห็นว่าพอไม่ผ่านเสร็จปั๊บมันจะย่อลงมาใหม่นะฉะนั้นใครถือค่าเงินบาทปิดเลยนะครับไม่ต้องถือไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอนะครับเท่าไหร่ก็ปิดได้ครับ โอเค ในส่วนของ บาทมีโอกาสแข็งหน่อยๆนะครับต้องระวัง ทองคำไทยล่ะเป็นยังไงบ้าง ทองคำไทยที่เราบอกทำกำไรทำกำไรทำกำไรเราเห็นแล้วนะว่า มันย่อลงมาสู่ 51,300 นะครับมันลงมาให้เราเห็นแล้วอะว่าเฮ้ยไม่ควรถือเราก็บอกว่าอย่าเพิ่งถือ นะครับรอ 50,900 ค่อยเข้ายังมองเหมือนเดิมครับแล้วก็สต็อป 50,450 บาท เท่านั้นเลยภาพโดยรวมเป็นประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับเข้ามาโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ โอเค11ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคแล้วท่านเข้ามาทักทายกันเนาะนะครับ sell ตามมาเรื่อยๆปิดก่อนนะช่วงนี้ปิด sell ไปก่อนนะครับหมายถึงว่าโทษทีถ้ามีกำไรมันแถว25ปิดไปก่อนได้นะครับผมแล้วก็หลัง5 ทุ่มอย่าถือสถานะอะไรก็ตามนะครับทำเราไว้ใจทำไม่ได้นะครับผม แล้วก็ลงมา 51,000 ใช่ไหมมีโอกาสครับมากๆนะครับผมสวัสดีค่ะคุณท่านสวัสดีครับคุณท่านอ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะวันนี้นะครับข้อมูลน่าจะครบถ้วน นะครับผมโอเค อ่ะ หากไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับเราก็น่าจะลาเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับในเดี๋ยวผมจะมาในวัน อาทิตย์นะครับช่อง CF เท่านั้นนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยเราจะมีคุยเรื่องเฮ้ยทองคำวันจันทร์เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าวันจันทร์เป็นยังไง นะครับโอเคสวัสดีครับแล้วก็ ใครอยากจะมาเจอกันหรืออยากมาคุยกันนะครับ ผมมีไปงานออกสัมมนานะครับของทางบริษัท ก็คือเข้าออกอย่างมั่นใจใช้ Multiple Time Frame นะครับฉบับย่อยง่ายของทางโค้ชพี่ป๊อปนะครับคุณนิติพงษ์หิรัญพงศ์นะครับเทรดเดอร์และวิทยากรการลงทุนนะครับถ้าเกิดใครอยากมาเจอกันอยากมาคุยกันนะครับผม ก็จริงๆลงทะเบียนไม่น่าทันนะครับแต่ถ้าเกิด walk in หน้างานเนี่ยสัก 10 ถึง 20 มีโอกาสได้มีโอกาสแบบ ได้เข้าไปฟังได้ นะครับก็ใครอยากเจอทั้งโค้ชพี่ป๊อกแล้วก็ผมนะครับในงานก็มีวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหานะครับผมเวลาบ่ายโมงจนถึง 5 โมงเย็นนะครับที่อาคารตลาดหลักทรัพย์ชั้น 6 ห้อง 603 นะครับผมมาเจอกันได้นะ โอเคนะครับผมอ่ะใครอยากเจอกันมาคุย แต่ว่าถ้าเกิดจะมาคุยนะครับเรื่องการจัดพอร์ตก็ไม่ติดนะถ้าเกิดอยากมาเจอนะครับผมก็พร้อมที่จะคุยได้นะครับแต่ว่าคุยทีละคนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ไหว นะครับ โอเคอ่ะมางั้นผมขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับแล้วก็ตอนวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ตอนกลางคืนเนี่ยผมจะมาตอนประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับในช่อง CAF นะครับใครอยากตามได้เลยนะโอเคงั้นผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ